ภาพเก่าเล่าเรื่องวันนี้ขอนำเสนอภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ห้าขนาดประทับเรือเล็กส่วนเรือลำใหญ่ที่เห็นอยู่ด้านข้างนั้นคือเรือสุวรรณวิจิตรเพื่อเป็นการเสด็จประพาสต้นในครั้งที่สองราวเดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า การเสด็จประพาสต้นในครั้งนี้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นทางเหนือโดยเริ่มจากจังหวัดนนทบุรีผ่านไปทางปทุมธานีเข้ามาทางอยุธยาขึ้นไปกราบนมัสการรอยพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีและย้อนกลับมาที่อยุธยาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะตรงไปอ่างทองเลยมาที่จังหวัดลพบุรีอินบุรีพรหมบุรีสิงห์บุรีอุทัยธานีนครสวรรค์และกำแพงเพชรรวมการเสด็จประพาสต้นในครั้งนั้น สามสิบสี่ วันในภาพพระองค์ทรงนั่งเรือเล็กกับพระองค์เจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภชและมีเจ้าจอมมารดาเอิบอยู่ในเก๋งเรือสุวรรณวิจิตรและนี่คือสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ